ขอถ้าเธอนึกถึงวันเก่า ไม่ต้องนึกถึงฉันแค่จำว่าเธอสุขใจ ที่เราได้รักกันเธอ พลาดไป เรื่องทั้งหมดนั้น ฉันดีใจ ทุกอย่าง เคยเป็นใครที่เธอไม่อยากจำแต่ฉันขอถ้าเธอนึกถึงวันเก่าฝัน ได้ฟังมันอีกครั้งที่เราเคยไปด้วยกันถ้าเธอได้เดินผ่านมันอีกสักครั้งเธอก็คงไม่สนใจหรอกไม่เป็นไรไม่ต้องมาสนใจหรอกต้องไปสนว่ามันสำหรับฉัน ไม่เคยเสียใจที่ได้ผ่าน ในวันที่สองเราเคยรักกันแม้วันนั้นเธออาจเคยเป็นใครที่เธอไม่รอยยิ้มของเธอตอนนั้น ไม่ต้องนึกถึงฉันแค่จำว่าเธอ ก็อาจจะมีสักครั้ง ที่นึกถึงเรื่องราวในครั้ง รอยยิ้มของเธอตอนนั้น
ขอเสียงกรี๊ดให้ดังลั่นสยามสแควร์วันแห่งนี้ครับ จอร์จแมกกาโฟล์คซองและนินจา 4MIX ไม่ได้เจอน้องๆนี่ ถึงปีไหม
เกือบเกือบ
เกือบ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 แล้ววันนี้ได้เจอโฟล์คซองเป็นครั้งแรกด้วย เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเต็มมากๆนะครับที่ได้มาทำงานกับน้องๆ 4MIX อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวให้แต่ละท่านนะครับ แนะนำตัวกับชาว UNIX อีกที
ได้
แนะนำตัวอีกทำไมเพราะว่าเผื่อจะมีคนที่แบบเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยยังไม่รู้จักพวกคุณจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น
ได้ครับ
ได้เลย
โอเค This is 4MIX สวัสดีครับ พวกเรา 4MIX ครับ
นี่ไงสิ่งที่พวกคุณเฝ้ารอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
ยังไงครับพี่จ๋า
ขอแนะนำทีละคนด้วยได้ไหม
เอ้ยเชิญเชิญแน่นอนเลย
โอเค สวัสดีครับนินจา 4MIX ครับ
ที่สุด ที่สุดคนนี้ที่สุด
สวัสดีครับแมกกา 4MIX ครับ
คนนี้ก็ที่สุด
สวัสดีครับโฟล์คซอง 4MIX ครับ
โฟล์คซอง Immortal 3 Immortal 3
สวัสดีครับจอร์จ 4MIX ครับ
นี่แหละฮะคือสมาชิกทั้ง 4 ท่านนะครับของ 4MIX ที่คิดถึงพวกคุณเหลือเกิน และผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต่างก็คิดถึง 4MIX ทั้ง 4 คนเช่นเดียวกันนะครับ เรามาพูดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาดีกว่านะครับ หลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละคนได้มีการไปทำ side project อะไรบ้าง หรือว่าทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากนินจาแล้วกัน นอกจากไลฟ์กับพี่ใน IG แล้วทำอะไรอีกบ้าง
ก็ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาใช่ไหมครับ หลังจากที่เราเป็นศิลปินอิสระเนาะเราก็
ครับใช่ครับ
มีการพูดคุยกันตลอด แล้วก็มีการแบบฝึกซ้อมร้องเพลง แล้วก็ทุกคนก็ไปพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็
ครับ
รอวันนี้แหละครับวันที่แบบจะได้มาเจอทุกคนกันอะไรเงี้ยครับ
รอวันที่จะ comeback มาเจอพวกคุณนั่นเอง
ใช่ครับ reborn เลยดีกว่าครับ
Reborn เลยวันนี้
ใช่
ใช่ครับใช่
เหมือนเกิดใหม่ เหมือนกับนกไฟฟีนิกซ์ที่เกิดจากเถ้าศิลปินอิสระเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำตลอดเวลาเลยสำหรับการเป็น4MIX เนี่ยคือการพัฒนาตัวเองทั้งเรื่องของการร้องการเต้นแล้วก็การเล่น Valorant ด้วยนะครับผมพูดถึงการเล่น
ครับผม
Valorant นี่ต้องพูดถึงโฟกซองนะ เมื่อกี้คุยกันอยู่หลังเวทีบอกว่าโฟกซองเนี่ยคือคราวที่แล้วที่เราเจอกับ 4MIX เนี่ยผมได้คุยกับน้องๆว่าเฮ้ยช่วงนี้เล่นเกมอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็เออเล่นเกมเรื่องนี้ ตอนนั้นผมยังไม่ได้เล่น Valorant เลย แล้วก็น้องๆเนี่ยก็ชักชวนไปเข้าสู่วงการ Valorant นะครับ เมื่อกี้คุยกับโฟกซอง Immortal 3
ครับพี่
อันนี้คือเวทีขิงกันหรือเปล่า
เฮ้ย เวทีขิงฮะ หลายคนเฮ้ย Immortal 3 ใหญ่ขนาดไหน คือเก่งขนาดไหนก็คือเอาอย่างนี้เลย เวลาเจอกันในเกมเนี่ยเพียงสบตาโฟกซองนะ
ครับ
เราก็ตายได้เลย
โอ้
อุ้ย
ใช่ไหมสบตาปุ๊บเราตายเลย
เกินเกิน
นะครับ
อันนี้ในชีวิตจริงด้วยไหม
ในชีวิตจริงด้วย เออ นี่ไงก็เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับหลายเดือนที่ผ่านมาครับโฟกซอง
ก็ สำหรับตัวโฟกนะครับก็มีแบบว่าเปิด YouTube ฝึกร้องเพลงอยู่บ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูคลิปเต้นบ้าง
พัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน
ใช่พัฒนาตัวเองใช่ครับโอเค
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เห็น Hot ร้อนร้อนหนาวหนาว Hot and Cold นี่มันเต้นขนาดไหน
ใช่ฮะ
มันเต้นยับเลยปะโฟกซอง
ก็ ยับครับผม
ต้องรอดูแล้วต้องรอดู
เดี๋ยว
รอดูรอดูรอดู
ก็เยอะครับผม เดี๋ยววันนี้เจอเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ใช่
นะครับ มาถามแมกก้าบ้าง
ครับผม
เมื่อสักครู่อยู่หลังเวทีแมกก้ากำลังง่วนอยู่กับการเย็บกางเกงในเออไม่ใช่กางเกงใน
เฮ้ยไม่ใช่เอ้ย
เย็บกางเกงเข้า เย็บกางเกงเข้า ไม่ใช่จอร์ดพี่พูดผิด ไม่ใช่เรื่องกางเกงใน เรื่องกางเกงของเขาคือแมกก้าผอมไงหุ่นดี แล้วกางเกงมันจะมีความหลวม ก็ต้องมีการเย็บเข้า ส่วนผมนี่ก็ต้องยัดตัวเองเข้าไปในกางเกงนี้ให้ได้นะคือตึงมากตอนนี้แมกก้าเป็นไงบ้างครับหลายเดือนที่ผ่านมา
ครับ ก็ อย่างที่บอกว่าซ้อมแล้วก็มีดูบอลครับ
คุณเชียร์ทีมอะไร
ลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูล Scouser เหรอเนี่ย ตายแล้ว ผมไม่อยากจะอยู่บนเวทีได้ต่อไปแล้ว ในฐานะของ Red Devils คนหนึ่ง
ทำไมอะครับพี่
อย่าอย่าอย่าเรารวมสีแดงสีเดียวกัน
ข้ามดีกว่าข้าม ข้ามข้ามเรื่องนี้ไป
สีแดงมันเป็นสีเดียวกัน
ฮะ
ลิเวอร์พูลคุณก็ทำผลงานได้ดีช่วงนี้
ครับ
นะฮะ อยู่ที่เท่าไหร่ของตาราง
เก้า
ที่9ที่10ประมาณนี้ <laughs> ถามไปอย่างนั้นแหละ
ข้ามไปเรื่องอื่นแล้วกันนะครับ
นอกจากดูบอลแล้วทำอะไรครับแมกก้า
ก็มีฝึกซ้อมกับเพื่อนๆแล้วก็นัดกินข้าวอะไรกันเงี้ยครับ
ก็ยังคงเจอกันอยู่เสมอ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
keep in touch กันอยู่เสมอนะฮะจอร์จนะครับ
ครับผมอย่างที่บอกครับว่าเราแบบคุยงานกันมาตลอดอะไรเงี้ยว่าเราก็อยากจะมีโอกาสที่จะได้ comeback อะไรอย่างงี้ด้วยครับ ก็หมั่นฝึกซ้อมครับแล้วก็อย่างหนึ่งจะก็เรียนด้วยเรียนด้วย
การร่ำเรียนเป็นยังไงบ้างฮะปีไหนนะ
ปีสอง
ปีสอง
ค่อนข้างที่จะดี
กำลังมันๆเลย
ใช่ใช่
นะฮะช่วงนี้ผมทรงใหม่จอเป็นไงบ้างเท่ปะ สุดๆนะ เปลี่ยนลุคไปครั้งนี้คือแบบผมเห็นในใบ teaser ของจอคือแบบว้าวคุณพระคุณเจ้า ผมที่ตัดไปเราได้เก็บเอาไว้ไหม
เก็บไว้เป็น
เก็บไปทำไมวะ
วิดีโอ
เก็บไว้อ๋อตอนตัดเหรอมีวิดีโอเหรอ
ใช่ใช่
แล้วจะให้แฟนๆได้ดูไหม
อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
โอเค นี่คือช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับของน้องๆ 4MIX ทั้ง 4 ท่านนะครับ ซึ่งความพิเศษเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งความพิเศษเหล่านั้นเนี่ยจะเกิดไม่ได้เลยถ้าหากคนเหล่านี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับพี่กึ้งเฉลิมชัยมหากิจศิริครับ CEO ของ 411 Records และพี่โอ๊ตสิทธิกรห่วงแก้วพลาย Managing Director ของ 411 Records ครับ อ่ะเดี๋ยว ผมขยับไปด้านนี้ดีไหม พี่กึ้งพี่โอ๊ตสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ต้องถามพี่กึ้งก่อนเลยนะครับว่าทำไม 4MIX ถึงได้มาเป็นศิลปินเบอร์แรกของ 411 Records ครับ
แล้วทำไมจะไม่ใช่ล่ะครับ
Why not ชากึ้งบอก why not
ทำไมจะไม่ใช่ครับ
เพราะว่าเราก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างในตัวของ 4MIX อยู่แล้ว แล้วก็พอตอนเขาเป็นศิลปินอิสระก็ไปดึงตัวเขามาเลยใช่ไหมครับพี่กึ้ง
ครับ คือเห็นด้วยความสามารถของน้องแล้วก็ไฟในตัว เวลาดูในผ่านในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยรู้สึกมันร้อนมาก มันไม่ได้ ต้องรีบไปเอามาทันที
ถึงแม้ว่าจะดูผ่าน device ต่างๆเนี่ยแต่อุณหภูมิของพวกเขาเนี่ยมันก็ส่งผ่านมาถึงเรา
ครับ
ก็เลยต้องดึงมาทันทีนะฮะ
แล้วมีโฟด้วยอยู่ข้างหน้าเหมือน4 1 เลย 4MIX ด้วย
ตัวเลขมันประสัมพันธ์กันพอดี
สัมพันธ์กันพอดีครับ
ถ้าเกิดมี5คนเป็น 5 mix นี่อาจจะผ่านไปแล้ว <laughs> ไม่ก็ยังเป็นอยู่ เพราะศิลปความสามารถก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ แล้วขั้นตอนการเจรจาไปดึงน้องๆมานี่เป็นยังไงบ้างครับพี่กึ้ง
ถามคุณโอ๊ตเลยครับ
พี่โอ๊ตฮะพอเห็นน้องๆปุ๊บเราอยากที่จะนำเขามาเป็นศิลปินเบอร์แรกของ 411 Records เราเริ่มต้นทำยังไงครับพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตขอเสียงพี่โอ๊ตหน่อยพี่โอ๊ต
มาแล้วมาแล้วมา
พี่โอ๊ตทำยังไงพี่ พี่โอ๊
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต
จริงๆจริงๆก็เริ่มคุยกับน้องๆแต่วันแรกครับ แล้วเราก็เข้าไป consult ปรึกษาทุกๆเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องการทำงานเรื่องที่ผ่านมาอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคต
ครับ
ว่าจะไปในทิศทางไหน เพราะว่าจริงๆได้โจทย์มาจากพี่ก๊อฟเอฟฮีโร่นะครับ ว่ามีน้องๆมาให้ช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอได้คุยกับน้องๆน้องๆทุกคนแบบ มีความตั้งใจมากแล้วก็มีฝีมือกันทุกคน
ครับ
แล้วก็มีความน่ารัก
แน่นอน ก็เลยคลิกกันนะทำให้ได้มาเป็นศิลปินเบอร์แรกของ
ใช่
411 Records นะครับฉะนั้นถามน้องๆมาดีกว่า
ใช่
การที่ได้
ครับ
มาอยู่กับ 411 Records เป็นศิลปินเบอร์แรก
โอ้
เป็นยังไงบ้างครับนินจา
โอ้ยรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่แบบพี่ๆให้โอกาสพวกเราอย่างเงี้ยครับคือแน่นอนว่าตั้งแต่เราแต่ไหนแต่ไรเราคือรู้จัก411อยู่แล้วเราได้ยินมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็พี่กึ้งคือเรารู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากๆที่พี่กึ้งให้โอกาสแล้วก็พี่ๆทุกคนแบบให้โอกาสพี่กอฟด้วยครับคือแบบ happy มากแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องทำให้ดีขึ้นแล้วก็ให้ดีที่สุดให้สมกับที่พี่เขาแบบว่าให้โอกาสพวกเรา
ไว้ใจในตัวเรา
ใช่ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวรอดู 4MIX ภายใต้นะครับแมกก้ารู้สึกยังไงบ้างได้มาทำงานกับ 411 Records
รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึก โตขึ้นมากๆด้วยรู้สึก มากๆขอบคุณพี่กึ้งมากๆที่ให้โอกาสพวกเราได้มา ทำงาน
มันก็เป็นเหมือนอีก step หนึ่งนะ step หนึ่งของแมกก้าแล้วก็ step หนึ่งของ 4MIX ด้วยนะครับ คุณโฟล์คซองนะฮะรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวโฟร์วันนี้ครับแล้วก็แบบว่าอยากขอบคุณที่พี่กึ้งให้โอกาสพวกเรานะครับแล้วก็ จะทำให้เต็มที่ครับ
เดี๋ยวดูกัน คุณจอร์จฮะจัดไป
ก่อนอื่นเลยครับ ขึ้นชื่อว่า411คือมันสำหรับผมมันยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่า คือเรารู้จักอยู่แล้ว411อะไรเงี้ยแล้วแบบเราจะมาทำงานกับเขาแล้วเรารู้สึกว่าแบบเรายังรู้สึกว่าเรายังตัวเล็กอยู่เลยอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะกดดันแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณมากครับพี่กึ้งครับทุกคนด้วย
และนี่คือความรู้สึกนะครับของ 4MIX ที่ได้มาอยู่กับ411เป็นเรียกว่าอภิมหาอาณาจักรของพี่กึ้งดีกว่านะครับอาจจะกดดันเล็กน้อยแต่ว่าเชื่อว่าน้องๆจะทำได้ดีมากๆนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ทั้งสี่ท่านโอ้ยยังไงนะ ไม่มันหลอน เอางี้เดี๋ยวให้น้องทั้งสี่คนเนี่ยไปทำการเตรียมตัวเซอร์ไพรส์เราดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้น้องๆเขาจะเปลี่ยนชุดอีก
ได้ครับ
80 ชุด
โอ้ย
ข้างหลังชุดเต็มเลย ในห้องนี่คือเดินเข้าไปอย่างนี้ชุดเต็มเลย เดี๋ยวให้น้องๆสี่คนไปเตรียมตัวสักครู่นะครับขอเสียงกับ4MIX อีกทีหนึ่ง แต่ว่าพี่
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันครับขอบคุณพี่กึ้งมากเลยครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
แสดงว่าเราต้องขอพูดถึงจุดเริ่มต้นของ 411 Records นิดนึงนะครับพี่กึ้งเพราะจริงๆพี่กึ้งก็มี 411 Music อยู่แล้ว ซึ่งก็มีศิลปินหลากหลายเบอร์อยู่ในค่ายอยู่แล้วนะครับทำไมถึงได้แยกออกมาเป็นค่ายใหม่อย่าง 411 Records ครับพี่กึ้ง
จริงๆ 4 Music เนี่ยเราเริ่มต้นมาจากทีมงานของเกาหลีทั้งหมด
ครับ
แล้ววันนี้ก็ยังใช้ทีมงานเกาหลีอยู่ แต่เราเรื่องการให้โอกาสศิลปินเราไปฝึกที่เกาหลีเนี่ย มันก็เป็นกลุ่มหนึ่ง แต่ว่าเราก็อยากจะให้โอกาสคนไทยด้วย แล้วก็รู้ว่าทีมงานในไทย อย่างเช่น นักแต่งเพลงในไทย โดยเฉพาะอย่างกอล์ฟอย่างเงี้ยก็มีความสามารถมาก เราอยากจะผลักดันไม่ใช่แค่เบื้องหน้าที่เป็นศิลปินแต่เบื้องหลังด้วย
ครับ
ก็เลยเป็น 4 Record มาจากโอ๊ตแล้วก็กอล์ฟด้วยที่เป็น ทีมงานหลักในการสร้าง 4 Record มา
ครับผมแสดงว่า
ครับ
411 Records ก็จะเป็น ขุมกำลังของคนไทย ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่จะสร้างสรรค์ผลิตผลงานดีๆออกมาให้กับชาวโลก ไม่ใช่แค่ชาวไทยไปถึงระดับโลกกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับมาถึงพี่โอ๊ตบ้างครับในส่วนของการทำงานกับน้องๆเนี่ยคือ เริ่มต้นจากศูนย์นี่เวลาเราจะทำอัลบั้มออกมาสักอัลบั้มหนึ่งมันต้องทำอะไรบ้างครับพี่โอ๊ต
จริงๆ ถ้า part การทำงานในสำหรับผมอะผมประมาณสามอย่างครับ
ครับ ครับ
อย่างที่หนึ่งเรื่องของคนแล้วกัน คนมันก็มีทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะเบื้องหลังอย่างเช่นพี่เบียร์พี่มีนพี่หมอคนเหล่านี้คือเป็นคนที่มีศักยภาพ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เบียร์พี่มีนพี่หมอด้วยได้ไหมครับ
ครับแล้วก็สู้ฝ่าฟันกันกว่าจะเกิดวันนี้ได้ก็เหน็ดเหนื่อยกันมากอดหลับอดนอนอะไรเงี้ยครับแล้วก็คนเบื้องหน้าอย่างน้องๆ 4MIX
ครับ
ศิลปินเบอร์แรกของค่าย 411 Records นะครับซึ่งตั้งแต่วินาทีแรกที่เราได้คุยกับน้อง จนวินาทีเนี้ยที่น้องกำลังจะเกิดใหม่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าคนเนี่ยมันสำคัญอันดับที่สองคือเรื่องของธุรกิจนะครับธุรกิจเนี่ย
ครับ
ผมก็มีพี่กึ้งอยู่แล้วเจ้าพ่อของวงการธุรกิจนะครับให้มุมมองไอเดียหลายๆอย่างในการวางแผนทำค่ายเพลงนะครับส่วนเรื่องที่สามก็คือเรื่องเพลงก็ต้องเป็นพี่ก๊อฟเอฟฮีโร่ของเรานะครับแต่ถ้าเป็น
ครับ
part เพลงเนี่ยอาจจะต้องรบกวนพี่ก๊อฟพูดแล้วเพราะผมแค่พูดเนี่ยคีย์ยังเพี้ยนเลย
เฮ้ยพูด
ให้พี่ก๊อฟแล้วกันครับ
เข้าใจฟังรู้เรื่องอยู่นะแสดงว่า Managing Director เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับคนบุคลากรต่างๆทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังมาถึงเรื่องของ
โอเคครับ
part เพลงบ้างครับพี่กอล์ฟครับพี่กอล์ฟนี่ก็เป็นแรปเปอร์เป็นโปรดิวเซอร์ที่มีผลงานออกมามากมายกว่า
ครับผม
โอ้โหเป็นร้อยเป็นพันเพลงแล้วก็กว่า10ปี20ปีในวงการเพลงการทำงานกับน้องๆเนี่ยคอนเซ็ปต์ของ Hot and Cold จริงๆพี่กอล์ฟมันผุดขึ้นมาจากไงฮะ
จริงๆต้องให้เครดิตคุณเบนซ์กับคุณอลันด้วยที่เป็นโปรดิวเซอร์หลักของ 4MIX ขอเสียงให้คุณเบนซ์กับคุณอลันด้วยได้ไหม เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นเราตอนเราถาม 4MIX ว่าอยากจะเปลี่ยนทีมทำเพลงไหมเขาบอกไม่
อืม
4MIX บอกว่าต้องเป็นสองคนนี้เท่านั้นเพราะว่าสองคนนี้เข้าใจ 4MIX ที่สุดเข้าใจพวกเราที่สุดละแล้วก็เราก็
ครับ
additional ตัวเราความเห็นเราอะไรบางอย่างเข้าไปแล้วก็โดยเฉพาะเราเองก็ต้องฟังพี่กึ้งด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วฉลามกึ้งเนี่ยเขา
อืม
จะเห็นปลายทางของน้องๆแล้วว่าเขาอยากจะให้ไปที่ไหนสำหรับพี่กึ้งเองนะครับเราเองก็ฟังอยู่แล้วว่าพี่กึ้งต้องการที่จะผลักดัน
ครับ
น้องๆแล้วก็ชาว T-Pop ทุกคนเข้าไปสู่ระดับโลกนะครับรวมถึงไม่ได้เฉพาะแค่ 4MIX เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยดนตรีหรืออะไรทุกอย่างเราพยายามที่จะปรับให้มันเป็นภาษาไทย
ครับ อืม
แต่ มีความเป็นสากลมาตรฐานสากลให้สูงที่สุด
สากลมากขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะเห็นว่า
ไม่ใช่
<laughs> นี่
พี่กำลังมองไปที่เลขสี่โน่นไม่ได้นะครับอันนี้พี่กรณ์จะทะเลาะกันเอานะครับ
ต่อไปนี้ มีเลขสี่ ใครจะมาเป็นศิลปิน 411 Records ต้องขึ้นต้นด้วย4เท่านั้น
ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ใน pipeline
ครับ
แต่ยังไม่ได้บอกทั้งสองคนเลย
เอาที่พี่โอพี่ก๊อฟก็ยังไม่รู้
ผมเปลี่ยนชื่อเป็นสี่ฮีโร่แล้วนะครับ
Four Hero
เราสามคนสี่คนเป็นได้ไหมครับ
4 คน
ไปทำสีผมรอแล้วนะ
โอ๊ตกึ้งก๊อฟท็อปมา
แต่ว่า
unit นี้เป็นยังไงฮะ unit นี้เป็นยังไงฮะโอ้ทุกคนส่ายหน้า <laughs> ไม่เอาดีกว่า
มีแล้ว
ครับ
ผมว่ามีแล้วแล้วถ้าสมมติว่าบอกมาเนี่ย ก็ยังไม่อยากบอกเลย
โอเค
เพราะว่า
แสดงว่า
คุณก๊อฟและคุณโอ๊ตก็ยังไม่รู้เลย
แสดงว่าเป็นคนที่มี reputation อยู่แล้วและมีพลังความสามารถมาก
ไม่ฉลาดนะครับเนี่ยโอ้โห
ผมลองเดาดู
ผมรู้สึกร้อนๆหนาวๆเลยครับเนี่ย
สมกับเพลงนี้เลย
ชื่อเพลงเลยใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราอดใจสักครู่ผมเชื่อว่าพี่กึ้งปิดไว้ได้ไม่นานนะฮะเดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะใกล้รู้กันแล้วนะครับอ่ะทีนี้พูดถึงแผนการของปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปของ
ครับผม
411 Records บ้างเป็นยังไงบ้างครับกับการคือพอส่ง 4MIX ออกทางปลายปีนี้ 2022 ปุ๊บ 2023 เนี่ยจะพัฒนาไปในทางไหนบ้างครับ เป็นพี่โอ๊ตไหม หรือเป็นพี่กึ้งดี
โฟร์ครับเชิญครับ
ก็จริงๆตั้งแต่วันแรกที่ได้ประชุมกันนะครับก็มีการวางโรดแมพของน้องตั้งแต่ปีนี้แล้วก็ปีหน้ามาเล่าให้พี่กึ้งกับพี่กอล์ฟฟังแล้วนะครับปีหน้าก็น่าจะมีเพลงที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
เพราะตอนนี้ทางทีมเราก็เริ่ม connect กับ ประเทศอื่นๆที่เราจะพาน้องๆไป World Tour แล้วนะครับ
ก็ประกาศเลยว่า 411 Records จะพา 4MIX ไป World Tour นะครับผม
ได้ยินไหมฮะ UNIX ไทยเนี่ยอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปน้อยหน้านะเราต้องเตรียมจองตั๋วตามไปถึงนู่นด้วย
เป็นอีกครั้งที่เธอจะร้ายกับฉัน และอีกครั้งที่เธอจะพูดคำนั้นหยุดไว้ ยอมรับมาซะเธอไม่ใช่ฉันแต่เป็นเธอ Who gonna cry when I say goodbye ใครจะเป็นใครร้อนร้อนหนาวร้อนหนาว ร้อนหนาวร้อนหนาว Temperature is rising you and the heart but the short feel Your temperature is rising เหงื่อเธอมันไหลมีอาการกับใคร ร้อนร้อนหนาวร้อนหนาวอาการเธอดูใช่ร้อนร้อนหนาวร้อนหนาวไม่ได้เป็นใคร There's no any pills gonna heal you from ทุกทุกทางก็จบตรงที่เริ่มใหม่กี่ครั้งที่เป็นเหมือนของตายฉันยอมเธอได้ไงแต่อาการเธอมันยังเปลี่ยนไป Hey เธอว่าอยู่ปะที่ไม่ได้จะผิดแต่แค่น่าเสียสี If you don't kiss me Is rising You and the heart but the short feel Your temperature is rising เหงื่อเธอมันไหลมีอาการ
และนี่ก็คือ 4MIX กับ Hot and Cold ร้อนร้อนหนาวหนาวครับ เดี๋ยวให้น้องๆลงไปซับลงซับหน้าสักนิดนึงเพราะว่าเต้นกันคือเวทีนี่คือจะพังกันอยู่แล้วฮะสยามสแควร์วันแห่งนี้มันลุกเป็นไฟ ร้อนร้อนหนาวหนาวของจริงอยู่ที่นี่แล้วนะครับ 4MIX นะครับผม